ปีมะแมนะครับนะได้แก่คนที่เกิดปีพศ2486 2498 2510เนี่ยแล้วก็2522 2534 2546และ2558ครับ โอเคสำหรับปีมะแมเนี่ยใครที่เกิดปีมะแมนะครับช่วยตอบให้หน่อยนะครับว่าปี2567เป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับปี2567ปีมะแมนะครับก็เรียกได้ว่าบอบช้ำเนี่ยบอบช้ำทั้งร่างกายและจิตใจเอาเรื่องสุขภาพปีที่แล้วสุขภาพไม่ค่อยจะดีนักนะครับเดี๋ยวเป็นนั่นเดี๋ยวเป็นนี่เนาะเนี่ยบางคนก็อาจจะเป็นไข้หวัดง่ายอากาศเปลี่ยนนิดเปลี่ยนหน่อยก็เป็นบางคนก็อยู่ๆก็เจ็บหัวเข่าเจ็บข้อเท้าบางคนก็ปวดคอบ่าไหล่อะไรอย่างเงี้ยฮะนะครับแล้วก็โดนกดดันบางเรื่องบางอย่างแต่ว่าถามว่าหนักมากๆจนถึงขนาดไม่ไหวไหมไม่ใช่ครับนะส่วนใหญ่นะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนใกล้ตัวเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวที่มีปัญหาเนี่ยคนในครอบครัวหรือว่าครอบครัวของเราเนี่ยกลุ่มของเราเนี่ยเพื่อนของเรามีปัญหาลักษณะคล้ายๆกันนะอย่างเช่นกลุ่มเราเงินไม่พอใช้นะกลุ่มเรามีปัญหาเรื่องทะเลาะกับคนนั้น อะไรอีกล่ะกลุ่มเราเครียดไว้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นกลุ่มๆเนี่ยเพราะฉะนั้นครอบครัวของคุณในปี2567นะบอกได้เลยว่ามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับคนและครอบครัวครับคนในที่นี้หมายความว่าปี67คุณอาจจะเจอคนบางคนที่รู้สึกไม่โอเคมาทำร้ายเราทำร้ายบ้านเราทำร้ายครอบครัวเราเนี่ยครับนะอาจจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็อาจจะมีปัญหาภายในครอบครัวอย่างเช่นทะเลาะเบาะแว้งกันหรือครอบครัวทั้งครอบครัวเจอปัญหาประสบปัญหาเดียวกันยกตัวอย่างเช่นน้ำท่วมไฟไหม้การเงินสูญหายหรือเป็นหนี้สินประมาณอย่างนั้นครับเพราะฉะนั้นในช่วงปี 2567 นะก็ถือว่าหนักใช้ได้เลยทีเดียวแต่คุณผ่านมาได้แน่ๆครับเพราะว่าปีมะแม่ปีที่แล้วถือว่ามีโชคช่วยอยู่ก็เลยทำให้ผ่านจนมาถึงทุกวันนี้ครับจริงหรือเปล่าครับปีมะแม่ครับ ไปต่อนะครับไปต่อนะครับนะ ปี 2568 ปีมะแม่นะครับฟังให้ดี ฟังให้ดีปีมะแม่คุณไม่ได้ชงปีแต่ว่าคุณชงครึ่งปีครับเขาซ่อนอยู่นะ ปีมะแม่จะชงตั้งแต่มกราจนถึงมิถุนายนนะตั้งแต่มกราจนถึงมิถุนายนเนี่ยชงแบบตรงมากๆเลยนะต้องระมัดระวังให้ดีครับจะมีการปะทะคารมนะเกิดขึ้นหรือมีเรื่องป่วยจนต้องไม่สบายแอดมิดเข้าโรงพยาบาลเป็นไปได้ครับ หรืออาจจะมีในเรื่องของคดีความหนี้สินเกิดขึ้นได้ต้องระมัดระวัง หรืออาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักเลิกรากันได้เลยต้องระมัดระวังเพราะว่าช่วงครึ่งปีแรกของปีมะแมจะเป็นปีที่เจอในเรื่องของการชงครึ่งปีนั่นก็หมายความว่าคุณจะเจอแรงกดดันเยอะมากๆครับในช่วงครึ่งปีแรกกดดันเรื่องอะไรบ้างกดดันการเงินครับกดดันเรื่องอะไรบ้างการงานครับกดดันอะไรอีกความรักครับกดดันอะไรอีกสุขภาพด้วยเพราะฉะนั้นคุณจะเจอทั้งหมด4เรื่องด้วยกันสำหรับปีมะแมนะครับตั้งแต่มกราจนถึงมิถุนาปี68เพราะฉะนั้นเวลาจะทำอะไรนะ ขอให้คุณระมัดระวังให้ดีแล้วก็แนะนำนะครับถ้ามีโอกาสคุณลองไป search ดูนะให้คุณบูชานะครับเทพเจ้าโป๊ยเซียนนะครับ8พระองค์นะครับรู้จักไหมโป๊ยเซียนลองไป search ในอินเทอร์เน็ตดูนะครับทำไมต้องบูชา8พระองค์เพราะทั้ง8พระองค์จะมีอาวุธนะเป็นของตนเองและเขาเชื่อว่าอาวุธของทั้ง8พระองค์นั้นเป็นอาวุธที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับโป๊ยเซียนก็คือ8เซียนถ้า8เซียนมารวมตัวอยู่กับคุณนั้นประสบความสำเร็จแน่ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินสุขภาพความรักทั้ง8เซียนจะช่วยเหลือคุณเพราะทั้ง8เซียนนั้นเก่งทุกด้านต่างแต่ละเซียนก็จะแตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นนะครับปีมะแมปีนี้ให้บูชาโป๊ยเซียนนะ8เซียนนั่นเองนะครับก็จะดีมากๆเลยนะ ทีนี้มาดูกันนะครับสำหรับปีมะแมนะการเงินนะครับโอ้โหยังไม่ดีฮะติดขัดอย่างไรตอนนี้ก็ยังติดขัดอย่างนั้นและเหมือนจะมีความเกี่ยวข้องกับคดีความเข้ามาเกี่ยวข้องต้องระมัดระวังด้วยนะเรื่องหนี้สินด้วยนะดูแลจัดการให้ดีนะครับสำหรับปีมะแมนะระวังเรื่องหนี้สินนะครับนะจะก่อเกิดเพิ่มขึ้นอีกและจะช็อตได้ในเรื่องของการเงินนะครับต่อไปเรื่องของการงาน จะมีปัญหาแรงกดดันในที่ทำงานนะครับจะแบ่งเป็นก๊กเป็นกวนนะเป็นก๊กเป็นเหล่าในที่ทำงานกลุ่มชั้นกลุ่มเธอกลุ่มเธอกลุ่มชั้นระวังทะเลาะกันระหว่างกลุ่มนะครับนะและจะมีการกวนกันไปกวนกันมากระแสะกันไปกระแสะกันมาขอให้คุณระมัดระวังด้วยนะ ความรัก บอกไปตอนต้นระมัดระวังเรื่องของการเลิกรากันนะครับโดยเฉพาะช่วงมีนาเมษา กุมภามีนา2เดือนนี้เป็น2เดือนอันตรายหากคุณทะเลาะกันมีอย่าพลั้งปากพูดคำว่าเลิกกันเถอะพูดเมื่อไหร่เลิกจริงแน่ๆนะครับประคองความรักให้ดีเวลาทะเลาะกันขอให้คุณเบาใจลงนะครับมีสติไม่ทะเลาะด้วยเขาร้อนเราเย็นนะแต่ถ้าเขาร้อน แล้วเราเย็นแล้วเขายังไม่หายร้อนให้เราร้อนกว่าจำไว้นะฮะ ต่อไปสุขภาพนะครับก็ยังคงเป็นอยู่นะครับสุขภาพยังคงเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายและระวังโรคเฉียบพลันนะสำหรับปีมะแมให้ระมัดระวังโรคเฉียบพลันโรคเกี่ยวกับ ระบบประสาทนะครับระวังเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งซีกหรือว่าอัมพฤกษ์เฉียบพลันชั่วคราวอย่างเช่นเครียดมากๆจนนอนแล้วแบบตื่นมากระดุกกระดิกไม่ได้เหมือนผีอำอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกตัวหมดผีก็ไม่มีแต่ทำไมเรากระดุกกระดิกไม่ได้บางคนเป็นชั่วโมงบางคนเป็นครึ่งวันระมัดระวังเรื่องของอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับแขนชาเท้าชามีแน่ๆครับเพราะจะต้องเจอเรื่องของการเท้าชามือชาเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรนะระบบประสาทเกี่ยวกับนอนไม่พอระมัดระวังให้ดีนะครับครึ่งปีแรกคุณต้องไปแก้ชงกับเขาด้วยนะแล้วก็บูชาโป๊ยเซียนโจซือเข้าไว้นะครับโชคลาภถ้าอยากมีโชคลาภให้ขอโป๊ยเซียนหรือขอจากผีบรรพบุรุษของเราผู้ล่วงลับไปแล้วนั่นเองครับ ต่อไปครึ่งปีหลังนะครับครึ่งปีหลัง ครึ่งปีหลังนะครับสำหรับปีมะแมก็ดีขึ้นนะ ดีขึ้นแต่ว่ายังอยู่ใน ทางจากทางลูกรังอ่ะ มันก็กลายเป็นทางดินและเป็นทางทรายทางดินทางหินและอาจจะเรียบขึ้นมาแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ใช่แบบว่ายังมาตอยหรือว่าเป็นคอนกรีตนึกออกไหมทางมันก็ยังมีความขรุขระยังมีฝุ่นอยู่แต่ว่าจากลูกรังเนี่ยมันพ้นมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นครึ่งปีหลังจะดีขึ้นนะครับไอ้สิ่งที่คุณเจอปัญหามาขอให้คุณแบบว่าสมมติสุขภาพต้องระมัดระวังการผ่าตัดไม่มีนะฮะนะมีการผ่าตัดด้วยนะครับต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ ถ้าผ่าตัดมาแล้วจะเป็นยังไงดีครับนะระมัดระวังครึ่งปีแรกมากๆมากๆเลย นะครับเพราะว่าครึ่งปีแรกจะเจอปัญหาหนักหน่วงแต่ว่าครึ่งปีหลังเนี่ยก็พอได้พอ เรียกได้ว่า รับมือได้แต่ว่าครึ่งปีหลังต้องเจอในเรื่องของความน้อยอกน้อยใจนะครับเรื่องเกี่ยวกับจิตใจที่มันรู้สึกย่ำแย่รู้สึกโดนกระทำหรือโดนไม่สนใจพอสมควรให้ระมัดระวังบริวารจะนำปัญหามาให้ในช่วงครึ่งปีหลังของปี 2568 นะครับการเงินดีขึ้นมานะแต่ว่ารายจ่ายก็ยังถือว่าประคองไปได้อยู่ยังคงเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ใช้จ่ายอะไรก็แล้วแต่ยังคงได้อยู่ยังคงแบบว่าผ่านไปได้เดือนต่อเดือนอยู่นะการเงินที่มันจะติดเนี่ยก็ติดครึ่งปีแรกแต่ถ้าครึ่งปีแรกคุณผ่านได้ครึ่งปีหลังคุณสบายแน่นอนนะ การงานนะครับงานยังคงเยอะมากมายอยู่ครับแต่ว่ามันก็ไม่หนักเหมือนช่วงครึ่งปีแรกแล้วแต่ยังคงเครียดแล้วก็แรงกดดันอยู่แต่มันน้อยลงไปเยอะเลยครับอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับบริวารหรือความกดดันที่ลดลงไปเยอะมากๆเลยนะถ้าใครทำอาชีพอิสระนะครับก็บอกไปเลยว่าอาจจะเครียดเพราะว่าคนน้อยลูกค้าน้อยนะแต่ว่ายังคงกระเตื้องได้นะครับยังคงผ่านไปได้นะฮะ ความรักกลับมาดีขึ้นนะครับกลับมาดีขึ้นใครโสดมีโอกาสจะมีคนรักหรือคนก็มาจีบในช่วงครึ่งปีหลังแต่ว่าส่วนใหญ่คนที่มาจีบหรือมาชอบอาจจะเป็นคนที่เราไม่ได้ชอบด้วยนะส่วนคู่ครองถ้าคุณผ่านครึ่งปีแรกมาได้ครึ่งปีหลังคุณก็จะรักใคร่กันดีมากขึ้นครับนะสุขภาพดีขึ้นเลยแต่ว่ายังคงต้องน่าเป็นห่วงในเรื่องของการเจ็บออดๆแอดแอดใครที่เป็นหัวเข่าเส้นเอ็นข้อขามือชาเท้าชาเป็นไม่หายเท่านั้นเองครับ โชคลาภได้จากบริวารนะครับหรือว่ากุมารนะครับก็จะนำพาโชคลาภครึ่งปีหลังมาให้กับชาวมะแมนะอีกครั้งนะครับชาวปีมะแมแก้ปีชงด้วยก็จะดีครับแล้วก็บูชาโป๊ยเซียนโจซือนะหรือว่า8เซียนนะก็จะทำให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยเพราะว่ามีตั้ง8พระองค์ นะครับก็จะช่วยทุกอย่างโดยเฉพาะเรื่องการเงินคุณจะดีมากๆเลยนะครับก็ขอให้ปีมะแมแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับใครที่เกิดปีมะแมถ้าน้อมรับคำทำนายพิมพ์คำว่าเฮงดังปังรวยเข้ามาเลยครับ